วุ้นองุ่นเคียวโฮเป็นอะไรที่ฮิตสุดๆไปเลย เป็นขนมที่ฮิตที่สุดในปีที่ผ่านมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เชฟแว่นก็เลยจะมาพาทำเยลลี่องุ่นเคียวโฮให้กลายเป็นเครื่องดื่มค่ะ ก็จะเป็นน้ำเยลลี่องุ่นค่ะ แต่ว่ามีเคล็ดลับสำคัญนะคะ ว่าทำยังไงให้เปรี้ยวหวานกำลังดี เก็บไว้นานความเปรี้ยวก็ไม่ลดลง เรามีเครื่องปรุงลับมาบอกค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากเอาไว้ทำขายเป็นอาชีพเสริม หรือมีร้านน้ำอยู่แล้ว แล้วอยากหาเมนูเด็ดๆ เอาไว้เป็นตัวชูโรง ก็ต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะคะ
เราจะมาหั่นองุ่นกันก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นองุ่นที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะผ่าครึ่งได้เลยนะครับ พอผ่าครึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเลาะเอาเม็ดออกครับ พอเราเลาะเอาเม็ดออกแล้วนะครับ เราก็จะมาปอกเปลือกองุ่นครับ สำหรับเปลือกนี่เรายังไม่ได้ทิ้งนะครับ เราก็จะเก็บไว้ครับ สำหรับอัตราส่วนว่าเราใช้อะไรเท่าไหร่บ้าง เดี๋ยวเราจะบอกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เราก็จะนำตัวเปลือกองุ่นกับเม็ดองุ่นไปพักไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำน้ำเปล่ามาเทใส่หม้อครับ แล้วก็นำผงวุ้นมาเทใส่ได้เลยครับ เราก็จะคนน้ำเปล่ากับผงวุ้นให้เข้ากันก่อนนะครับ พอน้ำเปล่ากับผงวุ้นเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะแช่ตัวผงวุ้นไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ พอเราแช่ผงวุ้นจนครบเวลาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาต้มวุ้นกันเลยครับ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการต้มวุ้นนะครับ ระหว่างนี้เราก็คนไปเรื่อยๆครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ แล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้ว เราก็จะใส่เปลือกองุ่นที่เราปอกไว้นะครับ แล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกประมาณ1นาทีนะครับ พอเราต้มครบ1นาทีแล้วนะครับ ทีนี้เราปิดแก๊สได้เลยครับ เราก็จะนำตัววุ้นที่เราต้มไว้มาเทใส่ถาดได้เลยนะครับ เราจะเอาแต่ตัวน้ำวุ้นนะครับ ตัวเปลือกเราไม่เอาครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตะแกรงมารองไว้ก่อนครับ แล้วเราก็จะเอาเนื้อองุ่นที่เราหั่นไว้มาวางครับ กระจายกระจายให้ทั่วได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำเยลลี่องุ่นของเราตัวนี้นะครับนำไปพักไว้ให้เย็นตัวลงแล้วก็รอให้เซ็ตตัวครับ เดี๋ยวเรามาทำวุ้นอีกตัวหนึ่งกันนะครับ วิธีการทำนะครับ เราก็จะนำน้ำเปล่านะครับ มาเทใส่หม้อก่อนครับ เราก็จะนำผงวุ้นไปแช่น้ำนะครับ คนผงวุ้นกับน้ำให้เข้ากันครับ เราก็จะแช่ผงวุ้นกับน้ำนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีครับ พอเราแช่ผงวุ้นจนครบเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาต้มวุ้นกันเลยนะครับ เราจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะครับ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายได้เลยนะครับ พอน้ำตาลทรายละลายแล้ว เราก็จะใส่ไซรัปองุ่นครับ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับเสริมของเราครับ เราก็จะใส่สีผสมอาหารสีองุ่นนะครับ ใส่ลงไปนิดนึงครับ พอใส่สีเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะคนให้เข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เราก็จะนำวุ้นมาเทใส่ถาดได้เลยนะครับ พอเราเทวุ้นใส่ถาดแล้วนะครับ เราก็จะใช้ไม้ปลายแหลมนะครับ มาจิ้มฟองออกครับ พอเราจิ้มฟองออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะปล่อยให้ตัววุ้นของเราเซตตัวครับ แล้วค่อยนำไปแช่เย็นนะครับ ระหว่างที่เรากำลังรอให้เยลลี่ของเราเซตตัวอยู่นะครับ เราก็จะมาทำน้ำองุ่นกันเลยนะครับนำน้ำที่เราเตรียมไว้มาต้มให้เดือดได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณนักเรียนคนไหนอยากรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้าง ก็สามารถตามไปสอบถามได้ในกลุ่มลับของเชฟแว่นได้เลยนะครับ พอเราต้มน้ำจนร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะปิดแก๊สได้เลยครับ อันนี้จะเป็นไซรัปองุ่นนำมาเทใส่อ่างผสมได้เลยครับ ตามด้วยน้ำร้อนที่เราต้มไว้นะครับ เทผสมลงไปได้เลยนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ เกลือป่น แล้วก็กรดมะนาวนะครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยครับ เราก็จะพักไว้ให้เย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยนำไปแช่เย็นครับ พอเยลลี่ของเราเซ็ตตัวแล้วนะครับ เราก็จะมากรีดเยลลี่กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเลาะตรงขอบออกก่อนครับ ใช้มีดบางๆเล็กๆนะครับ มาเลาะตรงขอบก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำตัวเยลลี่ที่เรากรีดไว้เมื่อกี้นะครับ มาเทใส่โหลครับ หลังจากที่เราเทเยลลี่ใส่โหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำองุ่นที่เราทำไว้นะครับ เทใส่ลงไปได้เลยครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำเยลลี่องุ่นของเราครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ
ต้องบอกเลยนะคะว่ากลิ่นหอมมากๆเลยล่ะค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูต้นทุนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันก่อนเลยครับ วันนี้จะเป็นน้ำเยลลี่องุ่นครับ รับกี่แก้วดีครับวันนี้
เอา1แก้วมาชิมก่อนค่ะ
1แก้วชิมก่อนนะ
โอ
นี่นะครับ
้ โอ้ เนื้อเยลลี่ฉ่ำๆเลยนะคะ แบบนี้ถ้าทำขายนะขายดีแน่นอน
นี่ครับ น่ากินไหมครับ
สุดๆไปเลยค่ะ หอมมากๆด้วย
อันดับแรกเลย กลิ่นองุ่นนี่แบบโชยขึ้นมาเลยนะครับ อาย ชื่นใจ มันจะแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ อร่อยอร่อยเลยครับ เป็นไงครับ ชื่นใจไหม
ชื่นใจมากๆค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อันเนี้ยคือเชฟแว่นน่ะทำไว้3วันแล้วนะคะ แล้วก็ติดธุระนะ ยังไม่ได้มาถ่ายตอนจบนะคะ แต่ปรากฏว่าความเปรี้ยวเนี่ยมันคงที่นะ ความเปรี้ยวมันไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบพวกน้ำผลไม้ที่มีความเปรี้ยวเนี่ย พอทิ้งไว้นานๆนะ มันจะลดความเปรี้ยวลงเรื่อยๆ เหลือแต่ความหวานค่ะ แล้วพอมันหวานมากๆ มันก็เลี่ยนนั่นเองเนาะ แต่เนื่องจากเคล็ดลับของเชฟแว่นที่ใช้เป็นกรดมะนาวเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ถือเป็นเคล็ดลับสำคัญนะ ที่ช่วยให้น้ำเยลลี่องุ่นเนี่ยอร่อย เปรี้ยวหวานกำลังดีนะคะ แล้วก็ไม่เลี่ยนเลยล่ะค่ะ
เรามาดูต้นทุนกันเลยนะครับสำหรับต้นทุนน้ำองุ่นนะครับ จะอยู่ที่ 34 บาท 83 สตางค์ครับ ต้นทุนวุ้นผสมเนื้อองุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 19 บาท 59 สตางค์ครับ ต้นทุนวุ้นองุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 10 บาท 3 สตางค์ครับ แล้วก็ต้นทุนรวมทั้งหมดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 64 บาท 45 สตางค์ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสเต็กห้องแถว คอร์สลอดช่องสายรุ้ง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง 30 ไส้ คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง 10 ชนิดค่ะ ที่จะมีทั้งชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชาแบบใส่ขวด ชาแบบประหยัดต้นทุน ที่สามารถเอาไปทำขายแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่บูดเสียง่ายค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกับที่เคยสอนไว้ใน YouTube นะคะไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจเชฟแว่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ